บบส่งกำลังใน อี วี ก็จะมี gearbox มี Differential Gear Gearbox คือระบบเกียร์ Differential Gear ก็หรือเฟืองท้ายนะครับ นี่ก็จะเป็นสูตรที่เกี่ยวข้องสำหรับระบบส่งกำลัง ในรถยนต์ อี วี ค่ะนะครับ ก็จะมีแรงบิดที่ส่งไปล้อนะครับ รอบการหมุนของล้อ อัตราทดเกียร์ครับ กำลังของระบบ ที่ส่งกำลังนะครับ ความเร็วเชิงมุมของล้อและมอเตอร์ อัตราทดรวมของระบบส่งกำลัง ความเร็วของรถยนต์ แรงบิดที่มอเตอร์ต้องจ่าย ห้าจุดเจ็ด การออกแบบระบบส่งกำลังให้เหมาะสมกับ อี วี นะครับ ก็จะมีอัตราทดเกียร์ที่เหมาะสมความสามารถในการเร่งความเร็ว และการทำความเร็วสูงสุดนะครับ ประสิทธิภาพของระบบขับเคลื่อนและมอเตอร์ การเลือกประเภทเกียร์ ระบบควบคุมแรงบิดและการถ่ายกำลัง ครับ หก ตัวแปลงกำลังไฟฟ้าสำหรับรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ตัวแปลงกำลังไฟฟ้า เป็นองค์ประกอบที่สำคัญ ของระบบขับเคลื่อนในรถยนต์ไฟฟ้าโดย ทำหน้าที่แปลงพลังงานไฟฟ้า ระหว่างแหล่งจ่ายพลังงาน เช่นแบตเตอรี่อินเวอร์เตอร์และมอเตอร์ไฟฟ้าเพื่อใช้ระบบทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ตัวแปลงแบบไม่แยกวงจรนะ ก็จะมี คุกคอนเวอร์เตอร์ คุกคอนเวอร์เตอร์ลดการกระเพื่อมของแรงดันขาออก กระแสที่ขั้ว input และ output มีความสม่ำเสมอ ใช้ตัวกรอง แอล ซี สูตรแรงดันขาออก เป็นดังนี้ Switch Capacitor Bidirectional Converter ประสิทธิภาพการแปลงพลังงานดีขึ้น แรงดันตกคร่อมต่ำ สูตรอัตราขยายแรงดันเป็นดังนี้ Coupled Inductor Bidirectional Converter มีประสิทธิภาพสูงลดการสูญเสียพลังงานลดการสูญเสียในแกนแม่เหล็ก สูตรอัตราขยายแรงดันเป็นดังนี้ Quasi Z Source Bidirectional Converter โครงสร้างที่เรียบง่าย มีกราวด์ร่วมกัน อัตราขยายแรงดันที่กว้าง สูตรอัตราขยายแรงดัน Boost Mode เป็นดังนี้ Buck Mode เป็นดังนี้ ถัดมา Multi Device Interleave Bidirectional Converter มีขนาดกระทัดรัดและต้นทุนต่ำ มีประสิทธิภาพสูงและกระแส Ripple ต่ำ ความน่าเชื่อถือสูง สูตร Duty Cycle เป็นดังนี้ ตัวแปลงแบบแยกวงจร Isolate Converter นะก็จะมีแบบ Push Pull Converter มีความเรียบง่ายประสิทธิภาพสูง มีสูตรดังนี้ แบบ Flyback Converter ครับ มีการเก็บและถ่ายโอนพลังงาน มีการใช้งานในระบบกำลังต่ำ มีการแยกวงจรทางไฟฟ้า สูตรที่เกี่ยวข้องครับ แรงดันทุติยภูมิ กระแสแม่เหล็ก กระแสแม่เหล็กสถานะเปิดสวิตช์ อันนี้กระแสแม่เหล็กสถานะปิดสวิตช์ Resonance Converter การทำงานของ Resonance Tank มีการ Switching แบบ Zero Voltage Switch และ Zero Current Switch สูตรที่เกี่ยวข้อง Quality Factor เป็นไปตามสูตรนี้ Resonance Frequency ครับเป็นไปตามสูตรความถี่นี้ Zero Voltage Switching Converter ครับ มีการ Switching ที่ปราศจากการสูญเสียพลังงาน การออกแบบวงจรที่เรียบง่าย มีสูตร Duty Cycle ดังนี้ Multiport Isolate Converter ครับ เป็นการรวมแหล่งพลังงานหลายแหล่ง มีการกู้คืนพลังงานจาก Regenerative Braking มีการเชื่อมต่อแบบขนานเพื่อรองรับพลังงานหลายรูปแบบ เจ็ด โปรโตคอลการสื่อสารในยานยนต์ไฟฟ้า โปรโตคอลสื่อสารในรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ก็จะมี แคน นะครับ Controller Area Network เป็นโปรโตคอลการสื่อสารหลักที่ใช้ในรถยนต์ส่วนใหญ่ เชื่อมต่อระหว่างหน่วยควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ อี ซี ยู ต่างๆ เช่น ระบบเบรก เครื่องยนต์และถุงลมนิรภัย มีความเร็วในการรับส่งข้อมูลระดับ หนึ่ง เมกะบิต per sec เพียงพอสำหรับระบบควบคุมในยานยนต์ ใช้กลไก Message Based Communication เพื่อให้สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพ Modbus เป็นโปรโตคอลที่ใช้ในสำหรับการสื่อสารระหว่างโมดูลเฉพาะ เช่น หน่วยพลังงานเสริมระบบระบายความร้อนและเครื่องทำความร้อนแบตเตอรี่ รองรับการสื่อสารแบบ Master Slave ซึ่งช่วยให้สามารถควบคุมอุปกรณ์ภายในรถยนต์ไฟฟ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ Local Interconnect Network ลิน เป็นโปรโตคอลที่ใช้สำหรับฟังก์ชันพื้นฐานและระบบเก่า เช่นการควบคุมเบาะที่นั่งกระจกหน้าต่างไฟฟ้า และระบบไฟภายใน ออกแบบมาให้เป็น Low Cost Communication Protocol โดยรองรับความเร็วสูงสุดเพียง ยี่สิบ กิโลบิต per sec ขออภัยนะครับ เค บี นี่คือกิโลไบต์นะครับ กิโลไบต์ per sec ส่วนอันก่อนหน้านี้ก็จะเป็น หนึ่ง เมกะไบต์ per sec นะครับถัดมา ซี เอช เอ Demo นะครับ มาตรฐานการชาร์จเร็วที่พัฒนาขึ้นในประเทศญี่ปุ่น รองรับการชาร์จไฟด้วยกระแสตรงและกระแสสลับ สนับสนุน วี ทู จี Vehicle to Grid รองรับกำลังไฟฟ้าสูงสุดถึง สี่ร้อย กิโลวัตต์ ทำให้ชาร์จได้รวดเร็ว ถัดมาเป็นแบบ Combined Charging System มีโปรโตคอลการชาร์จไฟที่ได้รับความนิยมในอเมริกาเหนือและยุโรป รองรับ เอ ซี และ ดี ซี Fast Charging รองรับแรงดันไฟฟ้าสูงสุดที่ หนึ่งพัน โวลต์ และกำลังไฟฟ้าสูงสุด ห้าร้อย กิโลวัตต์ ใช้ พี แอล ซี Power Line Communication ในการสื่อสารระหว่างรถยนต์และสถานีชาร์จ มาตรฐาน ไอ โซ หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งแปด มาตรฐานการสื่อสารระหว่างรถยนต์ไฟฟ้า และโครงสร้างพื้นฐานสำหรับการชาร์จไฟ สนับสนุน Plug and Charge ทำให้รถยนต์สามารถเชื่อมต่อกับสถานีชาร์จได้โดยตรง ได้โดยอัตโนมัติ รองรับการส่งพลังงาน สองทิศทาง ช่วยให้สามารถใช้ อี วี เป็นแหล่งพลังงานสำรองได้ อิเล็กทรอนิกส์ในยานยนต์นะครับ ก็จะมี